ยินดีต้อนรับโยมทั้งหลาย อยู่ๆหลวงตาก็นึกถึงการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยที่หลวงตาเองก็ตามไม่ค่อยทันคนสมัยนี้ จึงเกิดหัวข้อที่น่าสนใจและตรงใจคนยุคปัจจุบันนี้มากๆ นั่นคือ ปรับตัวยังไงกับยุคที่อยากทำบุญ แต่ไม่อยากเข้าวัด หลายคนในยุคปัจจุบันอาจจะรู้สึกว่าการเข้าวัดเพื่อทำบุญเป็นเรื่องยุ่งยาก ไม่สะดวก หรือไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความรู้สึกอยากทำความดี อยากสร้างบุญให้สบายใจ วันนี้หลวงตาจะพาโยมไปพบกับวิธีการทำบุญยุคใหม่ ที่สายบุญออนไลน์ก็ปังได้ ไม่ต้องไปวัดก็สุขใจ และที่สำคัญคือได้บุญเต็มที่ไม่แพ้กันเลย มาเริ่มที่ทำไมคนยุคใหม่อยากทำบุญ แต่ไม่อยากเข้าวัด ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนยุคใหม่มีแนวโน้มแบบนี้ มาดูในเรื่องข้อจำกัดด้านเวลาและสถานที่ เพราะคนยุคปัจจุบันใช้ชีวิตเร่งรีบ ตารางงานที่แน่นเอียด การเดินทางที่ติดขัดทำให้การเดินทางไปวัดในวันหยุดดูเป็นเรื่องยาก สถานที่ตั้งของวัดอาจอยู่ไกลจากที่พักอาศัยทำให้ไม่สะดวกในการเดินทางบ่อยๆ พื้นที่บริเวณวัดบางแห่งมีพื้นที่จำกัด การเข้าไปร่วมกิจกรรมพร้อมคนจำนวนมากอาจทำให้รู้สึกอึดอัด ความรู้สึกไม่คุ้นชิน ความประหม่า ไม่รู้พิธีการ คนรุ่นใหม่อาจไม่คุ้นเคยกับพิธีรีตองต่างๆในวัด ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างทำให้รู้สึกเก้อเขิน ความแตกต่างทางวัย อาจรู้สึกว่าตนเองเป็นคนส่วนน้อยในกลุ่มผู้สูงอายุทำให้รู้สึกไม่กล้าเข้าร่วม หรืออาจจะเป็นภาพลักษณ์ บางคนอาจมองว่าการเข้าวัดต้องเป็นคนที่เคร่งศาสนาเท่านั้น ต่อมาหลวงตาจะพูดถึงความต้องการบุญที่เข้าถึงง่ายและตรงใจ บุญคือความสบายใจ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการไปวัดเพื่อหวังผลบุญใหญ่โต แต่ต้องการความสงบ ความสบายใจ และการได้ทำความดี และมีช่องทางที่หลากหลาย เทคโนโลยีดิจิทัลทำให้การเข้าถึงข้อมูลและกิจกรรมต่างๆ ง่ายขึ้น รวมถึงการทำบุญด้วย ดังนั้นคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าอยากทำบุญไหม แต่อยู่ที่ว่าจะทำบุญอย่างไรให้เหมาะกับชีวิตในยุคปัจจุบัน ซึ่งความหมายของบุญที่แท้จริงในพุทธศาสนา ก่อนจะไปดูวิธีการทำบุญ หลวงตาจะมาทบทวนกันอีกครั้งว่า บุญที่แท้จริงในทางพุทธศาสนาคืออะไร เพราะถ้าเข้าใจสิ่งนี้ โยมจะทำบุญได้ทุกที่จริงๆ บุญคือการกระทำที่ทำให้จิตใจผ่องใส พระพุทธเจ้าสอนว่าบุญคือสิ่งที่ทำให้จิตใจเราสะอาด บริสุทธิ์ เบาสบาย และเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญ บุญเกิดจากเจตนาเป็นสำคัญ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่บริจาคหรือความใหญ่โตของพิธีกรรม แต่ขึ้นอยู่กับเจตนาที่บริสุทธิ์ในการทำความดีนั้นๆ และบุญก็ไม่ได้จำกัดแค่ในวัดเท่านั้น การทำบุญมีหลายรูปแบบและเกิดขึ้นได้ในทุกที่ทุกเวลา ตราบใดที่เรามีเจตนาดี โดยประเภทของบุญ หรือบุญกิริยาวัตถุสิบ ที่สามารถทำได้โดยไม่ต้องไปวัด ข้อที่หนึ่ง ทานามัย คือบุญเกิดจากการให้ เช่นการบริจาคสิ่งของ เงินทอง ความรู้ แรงกาย ให้กับคน สัตว์ หรือองค์กรต่างๆ ข้อที่สอง ศีลมัย คือบุญเกิดจากการรักษาศีล เช่นการตั้งใจงดเว้นจากความชั่ว การไม่เบียดเบียนผู้อื่นและตนเอง ข้อที่สาม ภาวนามัย คือบุญเกิดจากการเจริญภาวนา เช่นการฝึกสมาธิ การเจริญสติ การพัฒนาปัญญา ข้อที่สี่ อัปปจายนะมัย คือบุญเกิดจากการประพฤติอ่อนน้อม เช่น การแสดงความเคารพต่อผู้สูงอายุ ผู้มีคุณ ข้อที่ห้า ไวยาวัจจมัย คือบุญเกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่น เช่น การช่วยเหลือผู้อื่นทำงานดีๆ ข้อที่หก ปฏิทานามัย คือบุญเกิดจากการให้ส่วนบุญ เช่น การที่เราอุทิศบุญกุศลให้ผู้อื่น ข้อที่เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย คือบุญเกิดจากการยินดีในการทำดีของผู้อื่น ข้อที่แปด ธรรมสวนะมัย บุญเกิดจากการฟังธรรม เช่น การศึกษาธรรมะจากแหล่งต่างๆ และข้อที่เก้า ธรรมเทศนามัย บุญเกิดจากการแสดงธรรม เช่น การแบ่งปันความรู้ธรรมะหรือข้อคิดดีๆให้ผู้อื่น และข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ ทิฏฐุชุกรรม คือบุญเกิดจากการทำความเห็นให้ตรง เช่น การมีความเข้าใจที่ถูกต้องตามความเป็นจริงของโลกและชีวิต โยมเห็นไหมว่าเกือบทั้งหมดของบุญเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาวัดด้วยซ้ำ ถ้าอย่างนั้นลองมายกตัวอย่างบางข้อในบุญกิริยาวัตถุสิบให้เข้ากับการทำบุญยุคใหม่ ที่สายบุญออนไลน์ก็ปังได้ ยุคนี้เทคโนโลยีและแนวคิดใหม่ๆทำให้โยมสามารถสร้างบุญได้หลายช่องทาง โดยไม่ต้องก้าวเท้าเข้าวัดเลยด้วยซ้ำ
มาเริ่มกันที่ข้อแรก ทานนามัย การให้ที่ไร้พรมแดน ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้น เช่น บริจาคออนไลน์กับมูลนิธิหรือองค์กรการกุศล ซึ่งในปัจจุบันมีองค์กรมากมายที่ทำงานเพื่อสังคม สิ่งแวดล้อม สัตว์ หรือผู้ด้อยโอกาส สามารถบริจาคผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันได้ง่ายๆ เช่น มูลนิธิกระจกเงา ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ยูนิเซฟ โรงพยาบาลต่างๆ หรือจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัย เมื่อเกิดภัยพิบัติ สามารถบริจาคผ่านช่องทางของหน่วยงานราชการ หรือองค์กรที่น่าเชื่อถือ ต่อมาการสนับสนุนการศึกษาทางพระพุทธศาสนา หลายวัดหรือสำนักปฏิบัติธรรม มีบัญชีสำหรับผู้มีจิตศรัทธาในการทำบุญบำรุงศาสนา หรือการศึกษาพระธรรม แต่อันนี้หลวงตาก็อยากให้โยมทุกท่านพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของแต่ละวัดให้ดีด้วย ต่อมาการแบ่งปันความรู้หรือทักษะ หรือจะเป็นจิตอาสาออนไลน์เช่น สอนพิเศษออนไลน์ ให้คำปรึกษา ช่วยแปลเอกสาร ช่วยงานกราฟิกตัดต่อให้องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร การบริจาคโลหิต เป็นการให้ชีวิตที่ไม่ต้องไปวัด เป็นวิธีการให้ที่ดีมากๆ ตัวอย่างสุดท้าย การบริจาคสิ่งของ เสื้อผ้า หนังสือ ของใช้ที่ไม่ใช้แล้ว ให้กับผู้ยากไร้ หรือองค์กรที่นำไปใช้ประโยชน์ต่อ ข้อที่สอง ศีลมัย รักษาศีลในชีวิตประจำวัน ซึ่งศีลที่ทำได้ทุกวันก็ไม่พ้น ศีลห้า ได้แก่ ไม่ฆ่า ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มของมึนเมานั่นเอง ถ้าทำสิ่งเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน โดยมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ก็คือการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ โดยศีลคือวินัย การมีวินัยในการทำงาน การตรงต่อเวลา การรักษาคำพูด ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาศีลทางอ้อม การงดเว้นอบายมุข การลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย เช่น การพนัน การติดสุรา ยาเสพติด ก็คือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ข้อที่สาม ภาวนามัย ฝึกจิตให้สงบและเกิดปัญญา ฝึกสมาธิด้วยตนเอง เรียนออนไลน์ คอร์สเรียนสมาธิหรือเจริญสติตามแนวทางต่างๆ เจริญสติในกิจวัตรประจำวัน Mindful Eating กินอย่างมีสติ รับรู้รส กลิ่น สัมผัส Mindful Walking เดินอย่างมีสติ รู้สึกถึงเท้าที่กระทบพื้น Mindful Breathing รู้ลมหายใจเข้าออกในทุกขณะ ฟังธรรมหรืออ่านธรรมะออนไลน์ YouTube Channel Podcast มีพระอาจารย์และนักบรรยายธรรมมากมาย ที่เผยแผ่ธรรมะในรูปแบบที่เข้าถึงง่าย อย่างเช่นช่องของหลวงตาที่ทำมาเพื่ออยากให้เราทุกคนเข้าถึงหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาได้ง่ายขึ้น หากทำได้ ผลลัพธ์คือ จิตใจสงบขึ้น มีสมาธิในการทำงาน เรียนดีขึ้น ลดความเครียด ความกังวล และเกิดปัญญาในการใช้ชีวิต ข้อที่ สี่ ปัตตานุโมทนามัย อนุโมทนาบุญผู้อื่น เมื่อเห็นคนอื่นทำความดี ไม่ว่าจะเป็นข่าวในโซเชียล หรือคนใกล้ตัว แค่คิด สาธุ หรือยินดีด้วยในใจก็ได้บุญแล้ว เพราะพลังของจิตใจในการยินดีในบุญของผู้อื่น เป็นการขจัดความริษยาออกจากใจ ทำให้ใจผ่องใส ตัวอย่างข้อสุดท้าย ทิฏฐุชุกัมมะ ทำความเห็นให้ตรง การศึกษาธรรมะด้วยเหตุผล ทำความเข้าใจในหลักคำสอนพื้นฐาน เช่น กฎแห่งกรรม อริยสัจสี่ โดยใช้ปัญญาพิจารณาไม่เชื่อแบบงมงาย เปิดใจเรียนรู้ รับฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย แล้วนำมาพิจารณาด้วยเหตุผล หากทำได้ ผลลัพธ์คือ ชีวิตมีทิศทางที่ชัดเจน ไม่หลงทาง ลดความเห็นผิดที่อาจนำไปสู่การกระทำที่ไม่ดี แต่ข้อควรระวังในการทำบุญยุคใหม่ แม้การทำบุญยุคใหม่จะสะดวกสบาย แต่ก็มีข้อควรระวัง ควรตรวจสอบความน่าเชื่อถือ ก่อนบริจาคเงินออนไลน์ ควรตรวจสอบองค์กรหรือบุคคลที่รับบริจาค ให้แน่ใจว่าเป็นของจริงและโปร่งใส ทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ ไม่ได้ทำเพราะหวังผลตอบแทนมากเกินไป หรือทำตามกระแสสังคม ระวังการติดบุญ บางคนอาจทำบุญมาก แต่ยังละเลยการรักษาศีล หรือการพัฒนาจิตใจด้านอื่นๆ ซึ่งบุญที่แท้จริงคือ ความผ่องใสของใจ ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติ การฟังธรรม อ่านธรรมะ เป็นสิ่งที่ดี แต่จะดีที่สุดก็คือต้องนำมาปฏิบัติในชีวิตจริงด้วย ไม่จำเป็นต้องบอกใคร บุญคือเรื่องของใจเราเอง การทำความดีโดยไม่โอ้อวด จะยิ่งทำให้จิตใจเราบริสุทธิ์มากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วคำตอบของคำถามที่ว่า ปรับตัวยังไงกับยุคที่อยากทำบุญ แต่ไม่อยากเข้าวัด คือคำตอบที่ว่า บุญอยู่ที่ใจ ไม่ใช่อยู่ที่วัดนั่นเอง วัดเป็นสถานที่ที่เอื้อต่อการทำความดีและเรียนรู้ธรรมะ แต่บุญนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกที่ทุกเวลา ตราบใดที่โยมมีเจตนาดี และลงมือทำความดีทั้งทางกาย วาจา และใจ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป วิธีการทำบุญก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่แก่นแท้ของบุญยังคงเดิม คือการสร้างความดีงามให้กับตนเองและผู้อื่น ทำให้จิตใจผ่องใส เบาสบาย ดังนั้นไม่ว่าโยมจะเป็นสายบุญออนไลน์ หรือจะยังคงไปวัดอยู่บ้าง ก็ขอให้มั่นใจว่าทุกการกระทำที่ดีของโยม ทุกความคิดที่บริสุทธิ์ของโยม ล้วนเป็นการสั่งสมบุญที่แท้จริง และจะนำพาความสุข ความสงบ และความเจริญก้าวหน้ามาสู่ชีวิตของโยมได้อย่างแน่นอน และขอให้โยมทุกท่านมีความสุขกับการสร้างบุญในแบบที่เป็นโยมนะ เจริญพร